ถ้ากินเนื้อกินก้อย มันต้องมีแนวแก้ครับ โอ้แก้หลายโพด โกเล่ครับคนครับ มนุษย์ เอิ้นหยังก็เอิ้น นี่ เบิ่งโลดพี่น้องผู้ใดเลิกเบิ่งเลิกๆเดินๆก็หิวข้าว เว้ยบ่หิวนำเด้อนี่ เอา ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวบอยคือเก่าครับในช่องเชฟสทุนครับผม วันนี้เชฟสทุนก็มีเมนูครับเป็นเมนูก้อยเนาะ ก้อยดึกเนี่ย เอากับนี่ล่ะวัตถุดิบก็มีเนื้อครับนี่ เชฟสทุนได้เนื้อมาโลนึงครับผม นี่เขาก็มีตับมี30กีบเนาะ จูไปนำหั่นเนื้อก้อยไปนำเนาะพี่น้อง บาดนี้ เพียเขาก็ต้มมาแล้วนี่เขาต้มเพียแล้ว เราสิมาทำการหั่นเนื้อเลยครับพี่น้อง นี่ เบิ่งเนื้องามๆพี่น้องยังครึ่งติ้นตึบๆอยู่นี่ โอ้คักเลยพี่น้อง เราสิมาเฮ็ดก้อย ก้อยสู่ทีมงานกิน เอาได้เนื้อมาใหม่ๆเลยเชฟตัวนี้เนื้อมาใหม่ๆ สิมาหั่นก้อยเฮ็ดก้อยพี่น้องก้อยดึก กินข้าวพอดี จังหวะนี้จังใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง หั่นไปเลยครับ โอ้เครื่องปรุงกรีดว่ะเอาเครื่องปรุงออกก่อน เครื่องปรุงออกก่อนพี่น้อง มันกรีดเดี๋ยวตัวเห็นตอนหั่นตอนซอยเนาะ นี่ล่ะ จังหวะนี้ หั่นไปเลยครับ สูตรเชฟสทุนเอง มักตอนใหญ่ก็หั่นใหญ่ๆเด้อครับใครมักตอนใหญ่ มักตอนน้อยก็หั่นน้อย หรือมักแนวใดก็หั่นแนวนั้นโลดครับ เดี๋ยวเนื้อมาโลนึงว่าซั่น ก้อยกินบ่เบิดดอก หั่นไปเลยพี่น้องแบบนี้ล่ะ แล้วแต่มักไผมักมันเนาะ ทีมงานเพิ่นอยากซอยจุทีมงานหรือเชฟสทุนนะหมู่นี้อยาก กินซอยจุอยากกินก้อยเด้อว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่านี่ เดี๋ยวเราก็ทิ่มลงเพียเลยครับมาไว้เลยสูตรนี้แซ่บแน่นอนเอ้าผ้าขี้ริ้วมาเอ้าจุโลด หั่นไปเลยพี่น้องซอยไป ก้อยดึกว่าซั่น ขณะนี้ก็เวลาตี 3แล้ว พอดีกินข้าว เลิกงานมากินข้าวพอดี อย่าหั่นมือเจ้าของก็พอพี่น้อง หั่นไปพี่น้องนี่แบบรวดเร็วเลยพี่น้อง แบบเซียนนะจักหน่อยนะเพิ่นสิว่าบ่เซียน แซ่บๆ ก้อยแซ่บๆก้อยดึกว่าซั่นอ๋อลองเบิ่งก่อนนะว่าจุจักคำเหมือนกัน จุไปนำพี่น้องเอ้ย นี่ก็ ไป อดใจบ่ไหวว่าเห็นตับบ่พี่น้องจุไปนำซอยไปนำ ทีมงานเอาอยู่บ่นี่ตับนี่
เอา
เอาว่าซั่น พี่น้อง ตับคำใหญ่นี่ โหด จุไปนำซอยไปนำพี่น้องนี่ คัก เจ๊มันมาอิ่มก่อนพอดีมาเลยกินก้อย อืม
เอา แนวแก้
อิหยังเนี่ย
แนวแก้
โอ้ย มันกูแก่หลายแท้วะเนี่ย
ขาพยาธิเขาว่า
ดีพี่น้อง ถ้ากินเนื้อกินก้อย มันต้องมีแนวแก่ครับ โอ้แก่หลายโพด โอ้ย หามเลย บ่ ดูเสียบวะ นี่พี่น้อง ต่อไปเฮาหั่นนี่30 กีบใส่ก้อย โอ้มีกะคมเนาะมีกะโอ๋ยว่าซั่น คม เพิ่นว่า ใส่ลงไปเลยพี่น้อง เป็นว่า30 กีบ ผ้าขี้ริ้วขาว ตัวนี้เพิ่นซักมาแล้วผ้าขี้ริ้วตัวนี้ แต่ว่าขาว มันใส่แฟบอีหยังบุ ลองจุตัวนี้เบิ่งกันนะว่ามันสิเป็นจั่งใดวะ พุดๆดีพี่น้อง แต่ว่าใส่ก้อยดีกว่า กินแม่นโลด เกือบกว่ามันก็บ่ได้กินครับ เรียบร้อยครับบัด การหั่นเราก็เป็นสีเสร็จสิ้นบัดนี้ บัดนี้เขามาทำการปรุงเอา ครับผมบัดนี้เฮาหั่นเรียบร้อยแล้วครับเบิ่ง มีเนื้อก็มี30 กีบเนาะหรือว่าผ้าขี้ริ้วบัดนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการปรุงนะครับ วัตถุดิบเราก็มี ข้าวหวยบ่แม่นผงชูรสครับแล้วก็ดีขวดเนาะอย่าเพื่อมันบ่ขมแล้วก็ข้าวคั่วพี่น้อง แล้วก็บักพริกผง มีปลาแดกมีน้ำปลาแล้วก็มีผักหอมเนาะ มีเลือดผักหอมมันก็ซอยมาเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่เลยบักพริกผงก่อนเลยพี่น้อง เอาโทรพีกูไปใส่แล้วทีมงาน เอาโทรพีมันนะครับ
คัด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 
ครับผมขั้นตอนแรกเราก็ใส่นี่ครับพริกป่นครับหรือว่าบักพริกผงบ้านเฮาพี่น้องนี่ พริกขี้หนูสวนมักพริกก็ใส่หลายซ้ำนี่ล่ะนี่ จังบ่เผ็ด บ่มีสูตรตายโตครับต่อไปกับผงชูรสเสียบ่เสียเฮาจังปรุงใหม่ ผงชูรสพี่น้อง ก็ซ้ำนี่ล่ะแซ่บแน่นอนเชื่อโลดเชื่อเชฟตะทุน ในฝีมือเชฟตะทุนจั่งใดก็แซ่บน้ำปลาครับ น้ำปลาใส่บ่หลายก็ได้ พอหน่อยหนึ่ง น้ำปลา ต่อไปกับปลาแดกครับสูตรเชฟตะทุนทุกอย่างเชฟตะทุนเฮ็ดอาหารต้องใส่ปลาแดกพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกลงไปเนี่ยจักหน่อยก้อยเฮา ปึ๊บนี่ จากทรพีหนึ่ง ปึ๊บ นี่ทรพีหนึ่งพอดี ใส่สองเนาะอย่างละครึ่งกับทรพีเนาะเราก็ใส่ ใส่บีก่อนก็ได้พี่น้องใส่หยังก่อนก็ได้มันบ่มีสูตร ขมตายบ่เรื่องเพิ่นว่า พอแล้วเอาลงไป ต่อไปก็ใส่เลือดพี่น้องโอ้เลือด กัดเลยครับพี่น้อง ใส่บ่ต้องไผมัก ร้อยเลือดก็ใส่ได้หลายเด้อ ก้อยร้อยเลือดเนาะแต่ว่าเชฟตุทุนบ่ร้อยเลือดเนาะใส่น้อยนึงก็พอใส่จักนี่ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วครับพี่น้อง รับรองได้ว่านี่ ข้าวคั่วเทลงไปเลยนี่ ใส่หลายก็หอมพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักหอมครับนี่ หอมมาใส่ลงไปเลย ทำการโคเล่ครับโคเล่ นี่ โคเล่ครับคนครับมนุษย์ เอิ้นหยังก็เอิ้น นี่ เบิ่งโลดพี่น้องผู้ใดเลิกเบิ่งเลิกๆเดินๆก็หิวข้าว เว้ยบ่หูน้ำเด้อนี่ ศูนย์โอ้เฮียก็มีว่าซั่น โคเล่แห้งโพดคนนะครับพี่น้อง เข้ามาพี่เพียมาบีไว้เรียบร้อย อันนี้ก็แซ่บแน่นอน งาน สูตรใส่ปลาแดกจังได๋ก็แซ่บ คนไปเลยครับพี่น้อง ให้มันเข้าไปเลยเอาคนไปเรียบร้อยแล้ว
อ้าวแก้
คือแก่ดูแท้
เอ้ย
ขาพยาธิบ่
เออ
โอ้ขาพยาธิเพิ่นว่าทีมงานว่าขาพยาธิ เอา กุ้งครับบัดนี้ นี่ครับอย่า ให้บอกก็บอกเถอะครับเชฟทุนกินดิบกิน บ่สุกจังซี่ดูๆนี่ว่าเป็นพยาธิบ่ครับ
ไทย
เป็น <laughs> แต่ว่าเฮามีแนวแก้ครับนี่ ขาพยาธิเนาะ วิสกี้เพิ่นว่า อิหยังเพิ่นเจ้าเพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะเนาะ เฮาก็แก้ไปโลดครับ คนต่อครับบัดนี้ อู้คักขนาดเรียบร้อยครับบัดนี้ ครับผมมันเรียบร้อยแล้วเฮาสิมาจัดใส่จานครับบัดนี้มาเบิ่งใกล้ๆเลยครับบัดนี้ มันสิเป็นตาแซ่บปานใดพี่น้อง นี่เบิ่งเลยครับ เทลงไปครับพี่น้อง ก้อยเด้อพี่น้อง นี่ ตอนเลิกงานเนาะเชฟเป็นคนเลิกงานมาพอดีก้อยกินข้าวกับทีมงานเนาะ ทีมงานก็นอนขาเพิ่นว่า เรียบร้อยครับบัดนี้ มีผักแก้มมีผักหอมผักชีนี่แหละครับแล้วก็บักแตงพี่น้องนี่เรียบร้อยครับเบิ่งพุด สวดๆนำกันมาครับมาแซ่บๆน้ำเซฟกับทุนครับบานนี่ ต่อไปที่เพิ่นพากินข้าวพี่น้องมาเด้อ ใครอยากก็มาเด้อคันบ่ย้านปากแตกก็ได้พี่น้องก็ได้เด้อ นี่ ใส่เขาเลยครับ คำใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้อง คำใหญ่เลยครับ แล้ว บักแตง ครับ ที่มาคือน้ำลายอยู่เอือกเอือกแต่ว่าครับโอ้ยมันก็เสียมันเสียเดี๋ยวครับ มีงานอยากแล้วครับ พระขนาดแบบ ใช่เลยครับนี่ ทำยังไงเลย ไว้ สด ยุบบอกครับพี่น้อง มันต้องสด หอยมาตักหยาใช่นะ พี่น้องคำใหญ่ๆเลยครับนี่ พี่ให้น้องเบิ่ง ตั้มครับ ตั้มน้ำ มาแล้วครับ แต่แผงคือแบบคุณเหมือน ทั้งกินทั้งเว่า ขออนุญาตกินจะข้าวด้วยครับเด้อ ทีมงานเพิ่นคือน้ำลายเอือกเอือกแล้วครับเพิ่นอยากแล้วครับข้าวนึงเด้อพี่น้องครับ โอ้ครับพี่น้อง แสบแห้งเหลือแต่ไล่ป่วยทีมงานปะ แสบลายปะ ทีมงานมา มึงลาออกจากโรงงานมึงไปเปิดร้านกับเขาซะว่าซั่นเพิ่นว่าแนวสิล่ะ คำสุดท้ายพี่น้องอ่ะ เผ็ดพี่น้องใส่แบบพริกหลายเบิด แล้วจะไล่กล้วย ไล่จาน โอ้ยได้หนึ่ง ไล่งามเลยเนาะพี่น้องได้บ่มันงามเลย
ฮะ แนวแก้
แก่จังกูกินเขานั้นเลยเอาอยู่
แก้ตัว
เอาตั้งไว้ก่อนเด้อทีมงาน กินหมักแตงก็ว่ามันกินผักกระเดาพี่น้อง เพราะเป็นกันเลยบ่ขมเลย ลืมเขาครับเนี่ยถึงเนื้อปลา เรียบร้อยครับเบิร์ดที่งานมาเสียบเพียง โอ้คักหลายพี่น้องปล่อยเด็ก เดินง่ายมากเลยโอ้ยเมื่อยๆอะ มาใส่เขาอิ่มๆ เกือบเบิดติ๊กพี่น้องเขาก็ได้ คักหลาย ครับ คันมักคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชฟสุทนด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปครับผมสำหรับวันนี้เชฟกทุนกับบ่มีหยังหลาย ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เอ้ยโก้งฟันไป